สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่กกทหัวหมากนะครับ แต่สำหรับตอนนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนๆมาเลยนะครับผม หลังจากที่พวกเราต้องย้ายออกจากกกทไปนะครับ เพื่อนๆก็แยกย้ายกันกลับบ้านที่ต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างครับทำให้เราแบบไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยครับ เวลาเราจะขับรถไปเล่นที่อื่นหรือไปที่ไหนอย่างเงี้ย บางทีจะออกแล้วฝนตกอย่างเงี้ย เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับผมเหตุการณ์แบบนี้มันก็เลยอาจจะอัปเดตช้าหน่อยไปเปื่อยบ้างบางวัน เพราะว่าบางวันก็ฝนตกทั้งวันเลยนะ นี่น้องโกโก้ก็มาถึงแล้วนะครับ น้องโกโก้กับพี่โด ช่วงนี้ปิดเทอมอ่ะโก
กี่บาทนะนั่งมอเตอร์ไซค์
เออ
เฮ้ย เหี้ยแล้วไงลงไงอะ ลงไม่เป็นอ่ะ
เอ้ย หลายคนในคอมเมนต์นะผมเห็นถามมาว่าแบบก่อนที่จะเล่นอย่างเงี้ยจะต้องวอร์มแบบไหน แต่ในส่วนตัวผมนะ ตอนตื่นนอนมาผมจะยืดเส้นเยอะเลย ตอนตื่นกับก่อนนอนอย่างเงี้ย หลังอาบน้ำเสร็จจะออกมาเล่น ผมก็จะยืดอีกรอบหนึ่งนะพอมาถึงที่ตรงเนี้ยแล้วที่สนามแล้วอะผมก็จะไม่ค่อยเน้นแบบยืดแล้วนะ ผมจะเน้นแบบเหมือนกับขยับร่างกายเยอะๆมากกว่า ถ้ามี mini ramp อย่างเงี้ยผมก็จะวอร์มแบบโลไปโลมากลับตัว ก็คือเราจะไม่รีบเล่นนะ ไม่รีบมาถึงแล้วแบบใส่ท่าโหดกระโดดอะไรแบบนี้จะทำให้เราเจ็บได้
ตอนนี้ record อยู่
ท่านี้เปิดอันเนี้ย hip อะไรนะ สะโพกเอ้ย ตรงนี้
พับในเหรอไม่ใช่
เนี่ย ถ้าอยากรู้ว่าตึงหรือไม่ตึงเนี่ยลองท่านี้นี่เอาขาสลับไขว้มาแล้วก็ยืด โหจะรู้เลยว่าเราแบบตึงหรือเปล่าแต่ถ้ามีให้โหดนะผมก็จะมาถึงผมก็จะโดดแล้วก็หกค้างไว้ก่อนเพื่อให้เราแบบได้ยืดช่วงแบบช่วงหลังเราอะไร เนี่ยก็ค้างไว้เลย แต่เราอย่าลืมแบบฝึกหายใจด้วยนะตอนที่เราแบบออกกำลังกายหรือแบบทำอะไรก็แล้วแต่ ให้เราหายใจไว้ด้วย ถ้าคือหลัง วอร์มกันก่อน ผมจะให้ทุกคนได้ดูท่าที่ผมคิดว่าผมเล่นแล้วแม่งแบบแย่ที่สุดอะแบบว่า kick back kick back โอ้ kick back ผม
โอ้ ไม่แย่ไม่แย่
อย่างแย่
แต่กล้องจะรั่ว
เห็นไหมทุกคนว่ามันไม่แป๊กเลย แต่ผมใช้สูตรแบบเหมือน varial flip อะสูตรผม
อย่าพูดอย่างนั้น
โอ้มันก็ได้อยู่นะ ถ้าเน้นแป๊กมันก็น่าจะได้อยู่นะ สูตรเนี้ยใช่ไหม ไม่รู้อะ ทุกคนว่าไง ลองคอมเมนต์ดู ของจริง เออ อืม เอ้ย เริ่มเป็นเยอะเว้ย ที่ผม kick back warm ไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเล่น run แบบ first try หนึ่ง line slappy crooked แล้วก็ไป nose manual ชิวๆ บอก trick nose manual ของบอสหน่อยดิ แบบเร็วๆอะ
ของผมจะวางแบบแค่ครึ่งน็อตครับ น็อตหลัง
เน้นเต็มเท้านะเต็มเท้าไหม
เน้นเต็มเท้าครับ แล้วก็โยกไปข้างหน้า ให้มันมาแค่ครึ่งนี้
ใช่ จุดยืน nose manual นะครับทุกคนเนี่ย ให้มันอยู่แบบครึ่งตรงเนี้ย ระหว่างแผ่นตรงเนี้ย
เสียงดี
ก็จะทำให้เราแบบไปได้เรื่อยๆเลยนะ การวางเท้าผมก็จะวางเหมือนพี่บอสนะ อยู่ประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วก็แล้วแต่ของที่เราจะขึ้นด้วยเนาะถ้ามันสูงเราก็ต้องแบบ
ใช่พี่ ถ้ามันสูงเราต้องขยับ
ลงมา
ขยับ
แต่จะเน้นเต็มเท้านะทุกคนแป๊กแล้วแบบ กดให้มันอยู่แถวเนี้ย คลิปที่แล้ว ไอ้นี่ back her อันนี้ front hurricane First try. First try. ไม่ได้ <laughs> เฮ้ย ความไหมครับ โอ้ เฮ้ย โอ้ย โทษ คิดมากเลยไง
พักก่อนเลย
ขอร้องเถอะ โอ้ เอ kick back แล้วกลับมา kick front ได้ไหมพีระมิด
ได้อยู่
หืม โอ้ อนาคตไกลนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องชาย <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้
เอา
ไป ต่อไปครับ จะมาลองท่ายูโตะเหมือนเดิม แต่รอบนี้เป็นโน้ตบ้างเป็นโน้ต นี่ไงล่ะพอถ่าย ไม่ได้อ่ะ ยากอยู่นะท่าเนี้ย ผมรู้สึกว่าท่านี้นะ ยากเอาเรื่อง <laughs> ยากกว่าที่เราเล่นมาเป็น boardslide อีก แต่ก็ เพิ่งลองครั้งแรก เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งก่อนไปพัก First try nollie kickflip step น้อย First try ก็สรุปได้ว่าวันนี้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันเปื่อยของพวกเรา เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีใครเลย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามครับผม แล้วผมจะคอยอัปเดตอยู่ตลอด อย่างหนึ่งนะ ใครที่สนใจสเก็ตบอร์ดหรืออยากเริ่มเล่นสเก็ตบอร์ด สามารถทักมาสอบถามปรึกษาได้นะครับผมทางเพจนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok หรือแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่ Sleepy Skateboard ทักมาได้ตลอด ขอบคุณทุกคนครับ วันนี้ครับพี่บอยก็เปลี่ยนแผ่นใหม่มาสำหรับใครที่สนใจแผ่นสเก็ตบอร์ดนะนี่ได้เลยนี่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นแผ่น blank นะ 8.0 เด้งจริง ดูดิเห็นไหม
กลับมาเลย
เด้งไหม
กลับมาตรงเลย
โว้ย